โอ้ยแห้งแล้วพี่น้องแห้งแล้ว ดำหน้าผงละบาทนี่ดำหน้าผงแล้ว
มาปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแน่
น้ำสะอาดแล้วบาดนี้สะอาดแล้ว
ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องให้แน่
แห้งแล้วแห้งแล้ว
หน้าน้องแห้ง
สะอาดแล้วบาดนี้
ดีแต่บ่ได้ซักเอาเนาะ
เออบริษัทดีเน่แต่บริษัท สะอาดแล้วบาดนี้ บางหันหันไปกะยากมากกะยาก วิทย์แล้วบาดนี้
ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแน่
เข้าหมดสบายละบาดนี้
หม้อน่ะมันใหญ่ก็บ่เอาเลยเว้ย คนบอกดำหน้า
<laughs> ไปวีวีละติ
เอ้ยไปอดหลอด
มักลำไยมันก็บ่เอาเลยบ่ น้องที่มามักลำไย
<laughs> มาพ้อคนดำนา
บอกว่ามันน้ำเนี่ยอันนี้เลย
คนมันต้องมีความสลาดในตัวเด้
โอ้ย ใครเนี่ยแต่ยามกินเนาะ
อืม
เหลือไฮ่สุดท้ายแล้วค่ะพี่น้อง นาเอื้อย ไฮ่นี่คือไฮ่สุดท้ายค่ะ แล้วไฮ่นี่ค่ะ
บ่ได้ดำสามปีแล้วฮะแต่มาดำ
<laughs> บ่ได้ดำสามปีแล้วพี่น้องแถวนี้ เพราะว่าเลี้ยงควายก็เลยบ่ได้ดำ นี่พี่น้องไฮ่นี่แบบลมเลยลมคักลมแน่จ้ะพี่น้องดำแล้วล่ะนี่ บ่แม่นไฮ่นี่น้อยคือกันเด้ค่ะพี่น้องไฮ่บักใหญ่ ลมลมลมเพียงเขา แต่มาไฮ่นี่ไม่มีน้ำเลยค่ะ
แห้งเครื่องๆเลยค่ะ
แห้งเครื่องๆเลยค่ะทุกคน <laughs> แห้งแบบคักเลยค่ะ แต่ว่าดำง่ายจ้ะพี่น้อง
ลกขาเข้าไป
ดำง่ายอยู่ แต่ถ้าฝนตกยานแจบอยู่เนาะเอ้ย เพราะว่ามันเป็นดินทรายนะคะพี่น้องยานมันแจบอยู่ คือแบบบ่ได้ตีนะคะพี่น้องไถเอาเลยไถไถผ่านนะไถผ่าน <laughs> ไถพรวน <laughs> ไถพรวนเอาเลยค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดค่ะมื้อนี้สิซ้ำนาอยู่บ่มื้อนี้
โอ้ยว่าอยู่หันละ
เลี้ยงหยังน้อค่ะซ้ำนามื้อนี้
เลี้ยงเผือก
โอ้ยเลี้ยเลี้ยงเผือกพี่น้องเอ้ยเป็นตามีแห้งอยู่บ่
ของหวานของหวาน
เป็นตามีแห้งอยู่บ่เผือก
เลี้ยงเผือกเลี้ยงเผือก
อย่างขี้ร้ายก็เนื้อย่างจักชุดแหน่เด้อ
<laughs> มันสิเป็นไปจังสละ
ว้าวแบบจั่งซี้ก็เป็นตามีแรงอยู่เดะเนาะค่ะพี่น้อง
ก็สั่งปลุกมาจากภูเก็ต
<laughs> ลูกชายก็บินส่งมาจากภูเก็ตเลยตรงมาจากภูเก็ตมาดำนาซอยแม่ค่ะมื้อนี้ มาซ้ำนาซอยแม่
เดี๋ยวเพิ่น
มื้อนี้จั่งใดก็ต้องแล้วค่ะพี่น้อง
เพราะว่ามืออื่นมือฮื้อเพราะว่าเมื่อบ่
<laughs> ลูกชายเลามาซอยค่ะ ลูกชายใหญ่เลามาซอยค่ะพี่น้องมื้อนี้
เสียค่าน้ำมันมาเป็นหมื่นมาดำหน้าเด้
<laughs> เพิ่นว่าเสียค่าน้ำมันมาเป็นหมื่นได้มาดำนาซอยแม่เพิ่นเพิ่นว่า โอเคค่ะ
แต่ว่าจ้างของไงบ่
เพื่อนๆ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เป็นไฮ่สุดท้ายแล้วค่ะทุกคน
แดด